ไมโครมิเตอร์วัดนอก เป็นเครื่องมือวัดละเอียดที่มีความเที่ยงตรงสูง ใช้วัดขนาดของชิ้นงานที่ผ่านการปาดผิวมาแล้ว ไมโครมิเตอร์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปมีหลายชนิดและหลายขนาด แต่ที่นำมาใช้งานกันมากคือ ไมโครมิเตอร์วัดนอก ที่สามารถวัดค่าความละเอียดในการวัดถึง หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ในระบบเมตริก และ หนึ่งส่วนหนึ่งพัน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นิ้ว ในระบบอังกฤษ ส่วนประกอบของไมโครมิเตอร์วัดนอกมีดังนี้ หนึ่ง โครง มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง ไม่เปลี่ยนรูปร่างง่าย ขณะใช้งาน และเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนไป ไมโครมิเตอร์ขนาดใหญ่จะเจาะรูที่โครงเพื่อลดน้ำหนัก สอง แกนรับ ติดอยู่กับโครงของไมโครมิเตอร์ ด้วยการสวมอัด ที่ผัดงานของแกนรับ จะชุบผิวแข็งเพื่อป้องกันการสึกหรอ สาม ก้านสเกล เป็นปลอกกลม ยึดติดกับโครงด้วยเกลียว ส่วนสำคัญคือ มีขีดสเกลแบ่งตามแนวยาว โดยเริ่มจากด้านใน สี่ ปลอกหมุนวัด แบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนที่พิมพ์ลายกันลื่นสำหรับมือจับ ส่วนที่ไม่พิมพ์ลาย และส่วนที่เป็นสเกล ห้า แกนวัด มีขนาดเท่ากับแกนรับ ที่ผิวสัมผัสงานจะชุบผิวแข็ง เคลื่อนที่ได้ด้วยเกลียวที่หมุนอยู่ในปลอกหมุนวัด หก หัวหมุนกระทบเลื่อน ช่วยให้หมุนเลื่อนแกนวัดไปกดผิวงาน ด้วยแรงกดที่เท่ากันทุกครั้ง และได้ค่าวัดที่ถูกต้อง เจ็ด แหวนล็อก หมุนแหวนเพื่อล็อกไม่ให้แกนวัดเคลื่อนที่ และคลายเมื่อต้องการให้แกนวัดเคลื่อนที่ แปด ตัวเลขบอกขนาดช่วงระยะการวัด สเกลไมโครมิเตอร์ สเกลในการวัดของไมโครมิเตอร์มีด้วยกันสองระบบ คือ ระบบเมตริกกับระบบอังกฤษ ในที่นี้จะขอนำเสนอด้วยระบบเมตริก หนึ่ง สเกลหลัก สเกลหลักจะแบ่งออกเป็นช่อง ช่องละ หนึ่ง มิลลิเมตร ในด้านบนและในด้านล่างจะเป็นการแบ่งครึ่งของช่องสเกลในด้านบน ดังนั้นความละเอียดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร สอง สเกลเลื่อน บนปลอกหมุนวัดจะแบ่งออกเป็น ห้าสิบ ช่อง จากสเกลหลัก หนึ่ง ช่องเล็ก ดังนั้นค่าความละเอียดของสเกลเลื่อนจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร หลักการแบ่งค่าความละเอียดของสเกลไมโครมิเตอร์ ระบบเมตริก แบ่งละเอียด หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย มิลลิเมตร หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร เมื่อหมุนปลอกหมุนวัดหนึ่งรอบ แกนวัดจะเคลื่อนที่ไปเท่ากับหนึ่งระยะพิท หรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร บนปลอกหมุนวัดจะแบ่งสเกลออกเป็น ห้าสิบ ช่อง ดังนั้นค่าความละเอียดที่อ่านได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย มิลลิเมตร หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร การอ่านค่าไมโครมิเตอร์ระบบเมตริก ค่าบนสเกลหลักเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ค่าบนสเกลเลื่อนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร ค่าที่อ่านได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ค่าบนสเกลหลัก เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร ค่าบนสเกลเลื่อน เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง มิลลิเมตร ค่าที่อ่านได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง มิลลิเมตร แสดงการวัดชิ้นงานจริง เป็นการวัดนอก ชิ้นงานทรงกระบอก โดยนักศึกษาต้องใช้การหมุนหาตำแหน่งการวัด ที่หัวหมุนกระทบเลื่อนเท่านั้น เพื่อการคลายออก และการวัดเมื่อถึงตำแหน่งของการวัดจะมีเสียงสะดุด ให้นักศึกษาหยุดการหมุนและอ่านค่า หรือถ้าจะนำออกมาอ่านค่านอกชิ้นงาน ให้ทำการล็อกที่ตำแหน่งล็อกก่อน จึงนำออกมาอ่านค่า ค่าบนสเกลหลักเท่ากับ ยี่สิบ มิลลิเมตร ค่าบนสเกลเลื่อนเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า มิลลิเมตร ค่าที่อ่านได้เท่ากับ ยี่สิบจุดสี่ห้า มิลลิเมตร